เราจะเข้าห้องแล้วทุกคนลุ้นไหมคะ
คนตื่นเต้นจังค่ะ
แอบตื่นเต้นเล็กๆอุ้ยสวัสดีค่ะ
แอบตื่นเต้นเล็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยอันนี้
Black Room
back room ทำอะไรผิด เผล
ทำคดีอะไรมาจ้าน้องๆ
อเหยียบมด
อันนี้คดีแพ่งนะ
หนูเผลอเหยียบมด
คดีแพ่งเลยนะ Oh my god
เฮ้ยน่ากลัวมากค่ะพี่
ใช่หนูสามารถตอบได้ไหม ถ้าพี่ถาม
ตอบได้ค่ะทำอะไรตอบได้ค่ะ
ตอนพี่5 ขวบพี่กินอะไร
กิน
กินเลยดีนะ
น้ำกินน้ำกินข้าวค่ะ
ใช่น้ำเปล่าค่ะ
ถูกดีไหม
นี่
จริงอะไรอะไรจริงๆแล้วตอน5 ขวบพี่กินหม่าล่าลูก
พี่กินหม่าล่าตอน5 ขวบแล้วค่ะ
หม่าล่าพี่กินหม่าล่าเลยใช่
เกิดมาก็กินเลย
ใช่อ่ะเราถามบ้างอ่ะ
เลิศเกิน
ถามบ้าง พี่ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
เออพี่คนสวยหน้าตาดีค่ะ ถูกต้องไหมคะ
อันนี้ถูกเอาไปทั้งกอง
เย้
F ครับ F ครับ
กดตะกร้ากดตะกร้าค่ะ
กดตะกร้าตรงนี้นะคะ
เปิดกดตะกร้า
ให้น้องถามเราบ้างไหม
เอาลอง
อะไรดีคะ
โอ้ยคำถามยังไง
อันนี้จำลองเป็นคนถามบ้าง
เฮ้ยนี่อันนี้ตอนนี้หนูอยู่ทีมเอ้ยไม่ได้
เอ้ยนี่นี่นี่
ไม่ member
member ที่พวกหนูสองคนชอบใน48 Group คือใครคะ
ตายละ
พี่จริงๆ CGM48
ถูกที่สุด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะอันนี้ถูกต้อง
อันนี้ถูกต้องค่ะ
อยากกินอะไรลูกบอกมาเลยพี่ซื้อให้
อุ้ย เหมาขอเหมาทางร้าน
อุ้ย ขอเหมาได้ไหมคะ
เฮ้ยขออันนี้แบบสักสองกองได้ไหมคะ
เดี๋ยวหลังไมค์หลังไมค์
พี่ให้หมดเลยลูกเอาไป
เย้
Oh my god เอาจริงไหมเนี่ย
หนูเอาจริงนะ
โอเค
ไปเลยเดี๋ยวไปไหนต่อไหมจ๊ะ
ลืมว่ามีไมค์อยู่ไหม โอเค
นี่อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนห้องดำไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะหรือเปล่า
ใช่ไม่น่ากลัวนะคะ น่ากลัวให้หน่อยค่ะ
ทำความผิดอะไรมาน้องๆพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเหยียบมดอ่ะ
เออหนู ขอโทษคือหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะพี่
มดมันมีลูกมีเมียให้กลับไปหานะ
เสียใจค่ะพี่หนูรู้สึกผิดจริง
รู้สึกผิดมากเลยค่ะ
เข้าคุก วันเช้า
ไปครับไป
น้องน้องเกิด
อันนี้คืออะไร
ๆคุก
วันเช้ามาห้าน่ะ
คุก
รู้จักไหม วันเช้ามาห้ารู้จักไหมลูก
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักอยู่คนเดียวแล้วแหละตอนนี้อ่ะ
ไปกันที่อื่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเขารู้อายุเรา
ขอบคุณมากค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
สู้เด้อมันเป่ากุ้งจิ้นอ่ะ
อุ้ยระวังเพื่อนเดี๋ยวเจ๊เอ๋
โอเคทุกคนเราออกจาก back room มาแล้ว
อันคน คือแบบแทบจะร้องไห้
ใช่ จะร้องไห้ทำความผิดมาหนักหนาจริงๆเรา
ใช่ค่ะเพราะเราเหยียบหมด เราต้องขอโทษด้วยจริงๆ